สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox กันในแมพ Pet Simulator 99 กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำอะไรที่มันง่ายๆหน่อย ไม่ยุ่งยากซับซ้อนมากมาย วันนี้ผมจะมาขายไอเทมสุด rare กัน ซึ่งก็น่าจะเห็นตั้งแต่ปกคลิปแล้ว <laughs> โอเค เอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะขายเนี่ยก็คือสิ่งนี้ครับ นี่เลยฮะ Royalty Charm อ่าต้องเท้าความสักนิดนึงนะสำหรับเจ้า charm อันนี้เนี่ยผมได้มานานแล้วนะ ตั้งแต่อัปเดตครั้งที่หนึ่งแล้ว ผมก็ว่าจะทำคลิปตั้งแต่ตอนนั้นด้วย แต่ไปไปมาๆเนี่ยสุดท้ายผมก็มาทำเอาจนวันนี้ที่วันนี้ที่ผมเล่นเนี่ยคืออัปเดตครั้งที่สามอัปเดตไปแล้วสองรอบอะ <laughs> โอเคไม่เป็นไรช่างมัน แล้วถามว่าผมได้มาได้ยังไง ก็คือได้แบบวิธีเดียวกับโบรดน้ำสีทองอันนี้เลยนะ ก็คือการเล่นมินิเกมทั่วไปเนี่ยแหละ คือมันมีโอกาสได้ทุกมินิเกมเลยนะ ที่เป็นแนวเข้าไปเล่นแล้วผ่านด่านได้หมดเลย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าประตู Classic Obby ซึ่งเป็นมินิเกมที่ทุกคนสามารถปลดล็อกเพื่อที่จะเข้าไปเล่นได้เร็วที่สุด ก็มีไอเทมที่ผมพูดถึง อย่างเช่นโบรดน้ำสีทองเนี่ยก็มี และก็นี่ฮะ Royalty Charm ก็มีเช่นเดียวกัน ผมก็ได้มาจากการเล่นมินิเกมเนี่ยแหละ ซึ่งของเหล่านี้อยู่ในหน้าที่สิบนะโอ้โหเป็นของที่หายากมาก แต่ผมก็ได้มาแล้วทั้งสองอัน เหลือแค่อันนี้ครับที่ผมอยากได้คือพลั่วทองเนาะ มันขุดเร็วมากไหมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็อยากได้อะไหนๆผมก็ได้โบรดน้ำสีทองแล้วใช่ไหมก็อันนี้อีกอันนึงเลยได้ไหม <laughs> และอย่างที่ผมบอกไปเจ้า Royalty Charm เนี่ยผมได้ตั้งแต่อัปเดตครั้งที่หนึ่งแล้วใช่ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยราคามันสูงมากนะ แต่พอมาดูนะปัจจุบันเนี่ยราคามันตกมาก็พอได้ แต่สำหรับผมเนี่ยมันก็เยอะอยู่นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ล้าน gem แล้วก็สมุด enchant อันนึงที่ผมอยากได้มากๆ และจากที่ผมประเมินเนี่ยผมน่าจะได้สักสองเล่มด้วย ซึ่งผมจำชื่อไม่ได้แฮะว่าสมุดนั้นมันคือสมุดอะไรเดี๋ยวผมขอไปเช็คแป๊บหนึ่ง สมุดอันนี้นะครับ Fortune ก็คือสมุดนี้เนี่ยจะเพิ่มเหรียญให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มเพชรให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และพอมาเปรียบเทียบกับ Royalty Charm เนี่ยมันจะทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยมี damage เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้รับเพชรเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดินเร็วขึ้นด้วย ซึ่งถ้าวัดตามความสามารถที่มันให้มาเนี่ยสูสีกันอยู่นะก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั่นแหละ แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วเนี่ยไอเทมที่เป็น charm ทั้งหมดอ่ะมันจะใส่ได้แค่สัตว์เลี้ยงตัวเดียว และต้องเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่หรือไม่ก็ไททานิกเท่านั้นนะครับ ตัวเล็กไม่ได้นะ แสดงว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นนะจะมีความสามารถของ charm อันนี้แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ถ้าลองมาเปรียบเทียบกับเจ้าสมุด Fortune อันนี้เนี่ยมันเป็นสมุดใช่ไหมก็คือสัตว์เลี้ยงทุกตัวจะได้รับ buff นี้หมดเลย ก็คือเพิ่มเหรียญที่จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชรได้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมไปดูราคามาแล้ว โดยเฉลี่ยเนี่ยจะไม่เกินหนึ่งล้าน gem ซึ่งนั่นก็หมายถึงถ้าผมไปขาย Royalty Charm เนี่ยผมก็จะสามารถซื้อสมุดอันนี้ได้สองเล่ม และนั่นก็คือแผนของผมนะอ่ะสรุปอีกรอบแล้วกันนะครับ ผมจะเอา Royalty Charm อันนี้ไปขาย และถ้าพอขายได้แล้ว ผมจะซื้อเจ้าสมุด Fortune อันนี้ครับ โอเค แผนก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปที่ตลาดกันเลยดีกว่าโอ้เข้ามาก็เจอเลยฮะ สมุด Fortune ครับ คนนี้ก็ขายหนึ่งล้านเลยฮะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมพอรับได้ ถ้าผมขาย Royalty Charm ได้นะ เปิดร้านตรงนี้เลยละกัน แล้วก็ขอเปลี่ยนบูธให้เข้ากับธีมสักนิดหนึ่งโอเค เรียบร้อย จริงๆผมก็อยากเอาไปประมูลนะ แต่ว่ามันจะโดนหักในเรื่องของค่าธรรมเนียมด้วยเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวเลือกสุดท้ายแล้วกัน ลองขายตามหน้าร้านดูก่อน อย่างที่ผมบอกนะครับว่าราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สองล้านถึงสามล้านนะ งั้นก็ลองครึ่งๆเลยไหม สอง จุดห้า ล้านอะถ้ามีคนซื้อก็ซื้อไปเลย ผมก็จะได้เอาเพชรไปซื้อสมุด ถ้าขายในราคานี้ไม่ได้เนี่ย ผมจะค่อยๆลดลงมานะ สองจุดสี่ ล้าน สองจุดสาม ล้าน อะไรพวกนี้ค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆ เพื่อที่จะให้ขายได้ เอ๊ะผมว่าผมวางร้านแถวๆนี้ดีกว่า ข้างบนข้างบนข้างบน ตรงนี้เลย คือผมมองว่าการวางแบบนี้เนี่ย มันเป็นจุดเด่นนะ <laughs> มันเด่นนะ อยู่แบบสันโดษอะไรพวกนี้ สองจุดห้า ล้าน เอาไป แล้วก็เดินออกห่างจากร้านเลยนะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ร้านเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนมาต่อราคานะ <laughs> ถ้าไม่อยากให้โดนต่อราคาเนี่ยก็อยู่ไกลๆร้านไว้เลย หลังจากนี้ก็แค่รอเวลานะครับ ว่าจะมีคนมาซื้อหรือเปล่า เออผมลืมเช็คเลยฮะ ในเซิร์ฟเวอร์นี้มีคน โอ้ gem หนักอยู่หลายคนแฮะ ผมคิดว่าเขาน่าจะซื้อนะครับ คือการตั้งไอเทมราคาประมาณที่ผมตั้งเนี่ย เราก็ต้องเช็คก่อนนะว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีใครมี gem ที่จะสามารถซื้อได้หรือเปล่า ถ้าเราตั้งไปแล้วคนมี gem ไม่ถึงเนี่ย มันก็ขายไม่ได้นะ โอเค หลังจากนี้ก็คือรออย่างเดียวนะ งั้นเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่มีคนซื้อเลยแล้วกัน ก็หวังว่าจะมีคนมาซื้อนะ
A few moments later.
โอ้โอ้เห็นทำๆมองๆมาสักพักแล้วคนนี้เขาซื้อสักทีนะ <laughs> คือผมกำลังเข้าไปในเว็บเช็คราคาเลยนะครับว่าเออผมขายแพงไปหรือเปล่าสรุปก็อาจจะไม่แพงมากเกินไปนะ ก็มีคนซื้อแล้ว ตอนนี้ผมก็มีเพชรรวมสองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นนั่นเอง มาฮะ สมุดฟอร์จูนมาเลยหนึ่งล้านผมว่ามันก็อยู่ในระดับที่ผมพอรับได้แหละแต่ผมเคยเห็นมันต่ำกว่านี้ไงผมเคยเห็นมันต่ำอยู่ที่แปดแสน เก้าแสนเนี่ยอันนี้น่าจะโอเคแต่หนึ่งล้านผมก็ เอาเลยไหมอยากได้เออหรือผมจะลองเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็ไปหาดูดีไหมคือถ้าจากที่ผมคำนวณเนี่ยถ้าอยู่ในราคาแปดแสนนะผมจะซื้อได้สามเล่มเลยนะครับเอาไงดี ไอ เดี๋ยวผมขอลองหาก่อนผมคิดว่ามันน่าจะมีมันน่าจะมีแหละ Let's go ห้องนี้มีไหมเอ่ยห้องนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีนะครับโอเคย้ายห้องโอ้พันตัวเลยเหรอ สามพันสี่ เอาไหม <laughs> บางทีก็ขี้เกียจไอ้นี่นะขี้เกียจไปเปิดเนาะก็ขอซื้อเลยแล้วกันนะราคาไม่แพงโอ้ฟอร์จูนเก้าแสนโอเค อันนี้พอรับได้นะครับผมซื้อเลยแล้วกันเนาะเรียบร้อยฮะได้มาแล้วหนึ่งเล่มตอนนี้ผมก็เหลือหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นยังได้อีกสองเล่มนะถ้าอยู่ในราคาเก้าแสนผมจะซื้อได้เลยสองเล่มแต่ถ้ามากกว่านั้นจะซื้อไม่ได้เอาเป็นว่าผมจะพยายามหาให้ได้ต่ำกว่าเก้าแสนแล้วกันอ่าเซิร์ฟเวอร์นี้ร้านเยอะแฮะหาแป๊บหาแป๊บโอเคตลาดนี้ผมดูทั่วแล้วนะไม่มีอ่าห้องนี้ผมเจอแล้วที่หนึ่งตรงนี้โอ้ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าเลยเหรอถ้าผมซื้อเนี่ยผมซื้อได้แค่เล่มเดียวนะผมอยากได้สองเล่มไงร้านนี้ขายแพงไปหน่อยอ่าอ๋อนู่นนู่นนู่นผมเจอแล้วตรงนี้เลยนะครับโอ้ เก้าแสนเก้าหมื่นห้า โอ้อะไรเนี่ยขายแพงไปติสหนึ่งก็คืออีก ห้าพัน อ่ะมันก็จะหนึ่งล้านแล้วก็อยากซื้อนะแต่แพงไปหน่อยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมขอลองดูดูก่อนแล้วกันร้านนี้โอ้โห หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านอ่าร้านนี้เท่าไหร่เก้าแสนโอเค ไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ซื้อมาเลย เก้าแสน ได้มาสองเล่มแล้วนะครับ ภารกิจในครั้งนี้ เหลือเล่มสุดท้ายฮะ กับเพชรที่ผมเหลืออยู่ โอเค ตามหากันต่อ โอ้ ฟอร์จูนประมูลฮะ เดี๋ยวรอดูแป๊บ ถ้าราคาเริ่มต้นไม่สูงเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะประมูลแล้วกัน เก้าแสนห้า อ่า แป๊บนึงนะ คิดหนักนิดนึง ถ้าไม่มีคนเสนอเดี๋ยวผมเสนอเอง เอาแบบนี้ดีกว่าเนาะ เก้าแสนห้านี้ผมซื้อได้ มีไหมทุกคน มีไหม ไม่มีเสนอแล้วนะ เสนอแล้วนะ เสนอแล้วนะ ไม่มีใช่ไหม สอง หนึ่ง เรียบร้อยฮะ ได้มาแล้วเล่มสุดท้ายปะเดี๋ยวกลับเข้าเซิร์ฟเวอร์ปกติ เอาเพิ่มเหรียญออก อันนี้ออก อันนี้ออก แล้วก็เอา fortune ใส่เข้าไปแทน เรียบร้อยฮะ ก็จะเหลืออีกช่องนึงเนาะ ผมใส่เป็นสัตว์เลี้ยงตีแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ไป test กันเลยดีกว่า เอาจริงๆมันก็ดูไม่ออกหรอกฮะ ใช่ไหม ถ้าจะทดลองจริงๆเนี่ยก็คือต้องไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัว แล้วก็ฟาร์มทิ้งไว้สักประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วแต่การทดลอง แล้วก็มาเปรียบเทียบกับสมุดอันอื่นที่อย่างเช่นเพิ่มเงิน เพิ่มเพชรอะไรประมาณเนี้ย เออ มันต้องทดลองแบบนั้น ทดลองแบบนี้ก็คือเปรียบเทียบอะไรไม่ได้หรอกว่ามันเยอะไม่เยอะเนาะ เอาเป็นว่าภารกิจในคลิปนี้ก็ทำสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะ สรุปกันอีกรอบแล้วกัน ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำ Royalty Charm ไปขายในราคา สองล้านห้าแสนด้วยกัน ไม่ต้องรอนานก็มีคนมาซื้อแล้ว และหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ไปซื้อสมุด Fortune ครับ ทั้งหมด สาม เล่มด้วยกัน ตอนแรกตั้งไว้แค่ สอง เล่มนะ แต่ไปไปมาๆเนี่ยได้ถึง สาม เล่มเลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ และทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนกันด้วยนะครับที่เข้ามาดูโอโอ <laughs> ก็ขอขอบคุณทุกๆคนกันด้วยนะครับที่มาดูจนถึงตอนนี้นะ สำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ สวัสดีครับผม